ครับ กับสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเปิดงัวเลหลังขึ้นกับไรพ่อแม่พี่น้องเลยครับพี่น้องครับ เปิดมองเอาเลยนะครับพี่น้องครับบ่ได้เปิดเพื่อต่อครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนครับ เนื่องด้วยสาเหตุอย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิป ถ้าขายงัวเนื้อออกได้ขายงัวร่วมชุดร่วมกลุ่มออกได้ ผมตัดหั่นราคาให้เลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเรื่องกันได้ครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเดี๋ยวผมสิเปิดเป็นโคมเป็นโคมเดี๋ยวผมสิร่วมให้ด้วยครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนครับ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองครับนี่ครับแม่125บวกแน่ครับแม่บดเครื่องดำนี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับมันเป็นงัวเขาดอเขาเร็วซื้อครับพี่น้องครับ แม่สดๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับคมนี้เอาไป19,000 บาทครับพี่น้องครับ19,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับนี่ครับผู้ใดมองหางัวเลี้ยงทุนหน่อยๆบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียแค่19,000 บาทครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นจะชัดรีวิวเห็นจะชัดครับพี่น้องครับ นี่บ่มีหมองเม็ดครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองแม่ลูกผู้นี่ครับงัวลูกคอกผมแล้วครับพี่น้องครับก็มีคนต่อมาหลายอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังราคาท่านได้กันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ย่างจังน้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับพี่น้องแม่135บวกลบ2ลูกไส้อายุ2 เดือนบวก4เข้า3 เดือนครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น นี่ครับตัวแม่เพิ่นใจลูกงามเลยครับหางลำๆครับพี่น้อง นี่ครับ งัวเชียงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจูงกันไหมมึงครับ มาพี่ลุงไหม นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป22,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ บัดนี้ถ้ายกสองโคมแม่ลูกเมียมือจีนี่ครับแม่ลูกผู้นี่ครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ เอาไป39,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถยก39,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ นี่ชุดนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ราคาอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับพี่น้องครับสิยกสิแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากยกก็ยกไปเลี้ยงครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองโคมนี่ครับ เป็นเลมันนะครับแม่มีหางขาวลูกมีหางขาวงวดติดเลมันก็ธรรมดาครับพี่น้องครับ แม่ก็130บวกไปหา135เลยครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นงัวลูกแรก ลูกสาวอายุ 3-4 เดือนครับพี่น้องครับนี่ครับตัวยางใบนี่นะครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นน้ำล้างดีๆเล่มันครับ แม่ก็เล่มัน สำหรับคมนี้เอาไป 22,000 บาทครับพี่น้องครับ 22,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ่ายเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับไม่มงเม็ดครับพี่น้องครับ เห็นเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เขามารับชมคลิปของทางช่องนี้สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะว่าคลิปเฮาบ่ได้เสริมบ่ได้เติมบ่ได้แต่งครับพี่น้องครับบ่ได้มีคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นครับ เพิ่นขึ้นไปกินหญ้าหญ้ากองอยู่พุ่นครับพี่น้องครับ ผมพยายามถ่ายมันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับพี่น้องครับ แค่22,000นะครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884นะครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าท่านคอมเมนต์มาผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบเด้อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับวันนี้เมืองแม่ลูกเมียแม่หัวโล้นครับสายเล่ครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่4 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมนี้ครับ โคมนี้ก็เอาไป 22,000 บาทเพื่อนครับพี่น้องครับ 22,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าเป็นยกซีโตนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา 39,000 บาทครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ 39,000 ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ แม่นี่ก็130บวกด้วยครับผู้ใดหาสายเล่บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ไปลูกไปขึ้นไป ไปขึ้นไป ครับไล่ให้เห็นกันชัดๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นแม่หัวโล้นแต่ลูกสาวบ่หัวโล้นนะครับพี่น้องครับ ยกสีแยกได้เหมือนยก 39,000 บาท ถ้าแยกกะโคมละ 22,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าเห็นกันจ้าๆครับ ชุดนี้ผ่านไปวันนี้เมืองแม่สาวครับพี่น้องครับ แม่สาวนี่อนาคตไกลแน่นอนครับพี่น้องครับ ผสมแล้วท่านได้ผ่านรอบแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ข้อมูลจากเจ้าของเก่าครับคมโตมากครับสายพันธุ์เลมัน ใหญ่ๆหนาๆหัวโล้นธรรมชาติบวชครบเครื่องครับพี่น้องครับ สูง135บวกลบ2นี่ครับตัวนี้ครับ มองเอาเลยครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายดอกครับพี่น้องครับขายเบียดนี่เลยครับพี่น้องครับ เอา 26,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันครับแค่ 26,000 บาทครับงัวหน้าโคตรไก่ครับพี่น้องครับหางลำลามปานมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผมหางยังไงโค้งหางเปเหลี่ยมเจมครับพี่น้องครับแต่เต็มมั่วมากนี่กับบ่น้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับผสมแล้วรอบผ่านรอบครับพี่น้องครับ งัวบวชครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับเชียงเชียงจับใบได้หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องครับ หนังหนาๆครับพี่น้องครับ ไปลงไปเอาไป ครับ สวดทรงดีครับพี่น้องครับ 26,000 บาทนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับเมืองชีเมครับพี่น้องครับ พอชิมเฮาบ่ได้ทายทำแบบคอนเทนต์ครับมองดีก็ลงมองบ่ดีก็ลง ให้พ่อแม่พี่น้องได้มึง นี่ครับเป็นงัวส่งฟรีครับพี่น้องครับส่งฟรี200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันหลายไกลกันแบบนาเกียรติ ก็ต้องซอยค่าน้ำมันทั้งคอกด้วยครับพี่น้องครับถ้ามันบ่ไกลกันหลายก็ ยุ่นยวนกันไปซอยกันไปครับพี่น้องครับบ่ได้ไปคิดค่ารถตะปีตะปล่อยน้ำพ่อแม่พี่น้องหรอกครับ เห็นกันชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ห่างดีครับ ห่างดีส่งดีเหรอครับพี่น้องครับ ครับสียกสีแยกได้เหมือนครับราคาอย่างที่ผมนำเรียนไปครับพี่น้องครับ มักแบบใดจัดให้ได้ทุกแนวครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ทีนึงนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับโทรมาเบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับ พอทั้งคอก็เปิดเล่หลังบางตัวบางโคมนี่เปิดขาดทุนให้ครับพี่น้องครับ ถ้าได้ออกข้อหาวธรรมดาครับง้อครับถ้ามี นี่ครับก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีพื้นที่ บ่หลายก็ล้อมไว้คืออย่างผมนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ก็เจียวหญ้ามาเสริมเนี่ยให้มันเลี้ยดินเลี้ยหญ้าอยู่นี่มันก็สุขภาพดีครับพี่น้องครับคือว่าง้อได้ย่างไหมครับ บ่จำเป็นต้องมีพื้นที่เป็น10 ไร่20 ไร่หรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับพื้นที่บ่ ก็สิไร่ประมาณไร่หนึ่งนะครับที่ผมล้อมไว้นี่ครับพี่น้องครับ ซ้ำนี่ก็ระบบการจัดการ ก็เพียงพออยู่ครับพี่น้องครับ เขาก็ต้องเกี่ยวหญ้ามาเสริมน้ำแน่ครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวให้เพิ่นได้ย่างให้เพิ่นได้เป็นธรรมชาติของเพิ่นที่สุดนะครับ งัวมันก็สิแข็งแรง มันกินซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็สิอิ่มอารมณ์ดีเลยครับพี่น้องครับ ครับฝากหน่อยเด้อครับพี่น้องครับฝาก เข้ามาติดตามทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวน ถ้าท่านใดมีทุนมีฮ้อนก็เข้ามากดติดตามทางช่องเฮาไว้ได้ครับพี่น้องครับ ช่องเฮาขายงัวในราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ นี่ครับผมกล้าท้าเลยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีตกลงกันซ้ำไหนเก่าซ้ำนั่นครับพี่น้องครับบ่มีบวกเพิ่มครับพี่น้องครับ แม้สิขาดทุนทางข้อก็ส่งให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสนใจแบบใดก็ โทรมาครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ